บวันนี้โชคดีครับ อากาศ สบายๆนะครับมา นี่มีผัก เขียว นะครับเป็นสิบไร่สองฝั่ง นี่ครับฝั่งนี้ ฝั่งนู้นได้ครับ อันนี้เขาเรียก บ้าน มะระ ครับ มะระนะฮะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มมันก็ใหญ่เดิงมาใหญ่เดิงอันใหญ่ก็มีอ้าวสวัสดีพอดีคนขายมาพอดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าชื่ออะไรเนาะ
ชื่อหนูจ้ะ
ป้าชื่อหนู
จ้ะ
มิงก็เคยมาที่นี่
ก็นั่นแปลงผักอยู่ตรงนั้น
<laughs> ไปป้าหนูปลูกอะไรเรื่องเดี๋ยวก็จะไป
มี คะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวต้นหอมผักชี
ข้างหน้ากวางตุ้ง เดี๋ยวพับนิ่งเดี๋ยวข้างหน้าอะไรนะ
คะน้ากวางตุ้งต้นหอมผักชี
กวางตุ้ง หอมผักชีหอม
หอมต้นน่ะ
ไอ้กระเทียมปลูกอะ
กระเทียมก็ปลูกจ้ะ
นี่
แต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จ้ะ
แถวนานบ้านเองเนี่ยเขาแบ่งให้คน มีจักเจ้าแล้วเขาแบ่งกันยังไง
เขาแบ่งคนละสองล็อก
สองล็อกเลยนะ
จ้ะ
ยาวเจื้อยเนาะ
สองจ้ะคนละสองล็อก
แล้วก็
แล้วก็
แล้วเด็กเขาจะปลูก น้ำก็ทำใช่ก็ทะ
น้ำบึงค่ะน้ำบึงที่
ก็ประชาคมก็บอก ใช้ได้
ใช่ได้
เอาไฟมาต่อแล้วก็ลดเลยเนาะ
มีไฟ
มีใครไม่มีไฟหาบเลยไหมเมื่อแต่ก่อน
ไม่มีค่ะ มีทุกเจ้าเลยเพราะว่ามันเป็นไฟเกษตรขอลงกระเสา
<laughs> เนี่ย โอเคครับ
ขอลงกระเสาจ้ะ
อ๋อแต่นี่ก็ ปลูกเขาจะโยยขายยัง
ก็เริ่มได้ขายแล้วค่ะ
เนี่ย
เริ่ม
อันนี้ก็ปลูกมันเต็ม
มีคนมาหาขายหาซื้อกัน
นี่ มีจักเจ้าเนี่ยฟังหนุ่นผมเมื่อกี้แวะไปฟังหนุ่นไม่มีใครอยู่เลยเดินมาเลย
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก็บอก
ประมาณ
เกือบ
แม้เกือบจะทุกครัวเรือนนะ
นี่
ร้อยอะ
เป็นร
ร้อยแปลงอะ
อยแปลง
จ้ะ
50-60 กว่าเรือนใช่ไหม
คือเขาเรียกสองร่องนี่เป็นแปลงต่อครัวเรือนหนึ่งจ้ะ เนี่ยเขาแบ่งอย่างนี้เป็นแปลงหนึ่งแต่มาแยกแล้วเป็นสองล็อก จ้ะ
อ่ะ
ต่อครัวเรือนต่อครัวเรือน
เดี๋ยวไปดูเผื่อจะยิบจับอะไรซื้อ ไอ้ เขาใช้สารเคมีอะไรฉีดยาครับ
ไม่ใช่สาร
เนี่ย
แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีน่ะคือต้องใช้อยู่เพราะ
อ๋อปุ๋ยเคมีเรื่องธรรมดา
ผักมันต้องการ
ใช่
ถ้าเป็นสารเคมีนี่ไม่มีใครลง
พวกฉีดฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราไม่มีโอ้โหชอบครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไป
ไม่มี
ฉีดยาฆ่าแมลงผมไม่กล้ากิน เดี๋ยวจะตายก่อน <laughs> โอเค
ไม่ จ้ะ
ไปกับป้าหนูป้าหนูบ้านอยู่ไหนนี่
นี่ตรงนี้ค่ะ
นี่บ้านป้าหนู นี่หนู <laughs> โอเคครับไป เอามาช่วยครูเก็บผักหน่อยมา
รู้เลยแหละ
เอาไป <laughs> เอาตามมาเลยครับป้าหนูเริ่มปลูกวันที่เท่าไหรครับป้า
เริ่ม หลั
ถึงเดือนยัง
งเดือนพฤศจิกา
หลังเดือนพฤศจิกา
ประมาณสัก
ธันวาประมาณเดือน นิดๆนะเนาะ เดือนเศษๆครับ อันนี้ก็ปลูกอันนี้ก็ดู นี่ผักกาดหัวใช่ไหมเนาะผักกาดหัวผักกาดขาว
หัวผักกาดหัวไชเท้า
แต่นี่ยัง เย็นๆเข้ามารดน้ำกันเนาะ
จ้ะ
อันนั้นลุงอะไรเนาะป้าเนี่ย เดี๋ยวเดินไปที่ครับอ่ะนี่โอ้โหหอมใหญ่ๆเลยนี่
จ้ะ อันนี้คือปลูกก่อนเขาเลย
ของป้าเนี่ย
จ้ะ
นี่ผมอยากได้หอมไปทำลวกกินโอ้หวานหวานนี่ โอ้โหนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะถอนให้เด้อผมกินถอนได้ไหม
ถอนเลยค่ะถอนขายแล้วตรงนี้
นี่ครับ นี่ครับเนี่ย ของแท้ครับ
ถอนเลยค่ะ
ชอบเลยครับเนี่ย โอ้ผมชอบแบบนี้เลยครับ โอ้โห
อาจารย์ถอนเลยถอนเลย <laughs>
นี่ครับเดี๋ยวให้ปลากับมัน อยากแดงในแถวนั้นเนาะ
จ้ะ
ไอ้ข้างหน้าแล้วก็ตัดตอนนี้มีอะไรดึงครับ
ต้นนี้มีต้นหอม แล้วก็คะน้า
อ่ะเดี๋ยว
กวางตุ้งก็เริ่มหมดแล้วมีผักบุ้งผักบุ้งที่ยาว
ผมเอาอีกครับ มีผักบุ้งหน่อยนึงโอ้ผักบุ้งนู่นครับผักบุ้ง
จ้ะผักบุ้ง
สวย เดี๋ยว
แล้วค่อยไป
ป้ายืน action ถ่ายรูปหน่อยนี่ ถ่ายรูปกับคนสวย
หนึ่ง สอง สาม
นี่ครับอ่ะไปดูต่อเลยครับไปตอนนี้ก็ หอมอาจจะเอาเพิ่มนะครับผมชอบกิน
จ้ะเดี๋ยวค่อย
ผมกินแป๊บเดียวก็หมดแต่หวานที่ชอบ ตามมาเลยครับนี
อัน่นี้เป็นผักชี
ชี
เกือบจะหมดแล้วอาจารย์
ผักชีเอาให้ได้สักกำสองกำ
จ้ะอันนี้
ผักกาด
กระหลำดอก
กระดอก
กระหลำดอก
โอ้กำดอกได้ดีใช่
กำลังงาม
เอ้ยกระลำดอกก็กินใบเลย
กินดอก
ครับกระลำดอกก็กินใบ
<laughs> กระหลำดอกกินดอก
ก็ กินก็คงได้นะเนาะ
ผักชี
เอาผักชีดาผสมนะครับเอาเฉพาะตะกำ เอาเฉพาะอะไรยาวๆครับ
กวางตุ้งฮ่องเต้
ลูกสักสองต้นสามต้น ไอ้อะไรผักบุ้งดา ข้างหน้าก็ถ้าเอาให้ได้ก็เอากวางตุ้งดาจะไปทำจับฉ่ายครับ
อ๋อจ้ะมีหัวผักกาดด้วย
นี่
จับไข่
ผมประกาศเลยนี่
จ้ะนั่นหัวผักกาด
มีไหม ใหญ่เลยนี่
จ้ะ
เอาดาโอเคครับ วันนี้ก็
สูตรจับฉ่ายเนาะ
ครับประมาณแต่ก็อย่างอื่นผมจะไป กินทั้งของทางบ้านไปลวกไปทำอะไร
จ้ะจ้ะ
แกงสมแกงเสริม
จ้ะ
ครับกับพี่น้องเรากำลัง ออกมา รดน้ำต้นไม้เอ้ยรดน้ำผัก ครับถ่ายรูปแล้วครับ เต็มเลยครับเป็นน้ำใหญ่ๆเลยครับ ครับก็ มาเยี่ยมมาชมได้ครับเดี๋ยวไปดูการเก็บผักต่อครับดีครับ